เคลียร์พื้นที่พี่น้องเอ้ย เอาดินออกมันโน้นจะเอาดินออกมาหลายหนึ่งเด้เพิ่นสิเทปูนเลยจ้ะ เพิ่นเพิ่นปรับระดับ เอาดินออกจังหลายจ้ะพี่น้องดินมันโน้นเนาะดินมันสูงพุดอะเอาออกมากองไว้ทั้งพี่จมกลุ่มอยู่พุดอะ <laughs> หมองสิเทพื้นจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็กำลังผูกเหล็กใส่เหล็กให้จ้ะ ผูกเหล็กแล้วก็มันสิลดก็สิมาเท จ้ะ แล้วอันนั้นก็ย่างอันนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่ ที่สิ่งจ้ะพี่น้อง ใกล้สิได้เทแล้ว สร้างทำความสะอาด บันไดมองนี้เขาว่าสิใส่เล่าวเขาบ่ใส่ดอกจ้ะผู้ใดย่านตกมองหันก็มาขึ้นมองนี้มันเป็นคันเป็นพักบันไดอยู่นี่จ้ะ <laughs>
บ่ทันได้เทอยู่ปวดเอวท่าหรอก
แค่รองเท้าก็บ่พากันใส่ <laughs>
อ๋อก็ใส่หยังก็จะเปียก ไม่เบิดกับเปล่า เบานะใส่ใส่แล้วมันกับเปล่า ไม่ต้องยาง แล้วคอยเก็บอ่ะ เอามาลอดหาลูกก็เหลือก็ไว้เท่แม่ ปูนหาไส้หนึ่งหนึ่งเครื่อง
เทแล้วจ้ะ เทแล้ว มองนี่แจ้งอันที่ว่านี่แจ้งที่หลังมันบ่ขึ้นนี่
แม่นครับเดี๋ยวกอ
เออ
กอเดี๋ยวเท่พร้อมกันเลยก็ได้ แดดเลย
เทปูนแล้วจ้ะ ช่างก็ช่างก็เฮ็ดให้อยู่ละเมียดละไมรูปหน้ารูปหลังอยู่พุ่นน่ะ <laughs> ขาดหันน้อยหนึ่งก็สิอัน เพิ่นก็สิเทเองเพิ่น จ้ะบัดนี้ ไปแล้วคอยแล้วแต่ละอย่างถ้าแล้วไปแล้วล่ะจ้ะ คอยเสร็จแต่ละอย่างละแนวเทิงๆนี่เพิ่นยาแนวให้อีกพุ่น สร้างก็พอได้อยู่ได้เซาคือกัน <laughs> เทแล้วสร้างกำลังแต่งกำลังปั้น <laughs> กำลังเฮ็ดให้ นะจ๊ะ